สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยของครูเจนนะคะเด็กๆ เอ้าวันนี้ครูเจนไม่ได้มาคนเดียวนะคะครูเจนมีเพื่อนมาด้วย คือใครคะเด็กๆ มีใครมากับครูเจนด้วยอยู่ข้างบน พี่ปลาหมึกนั่นเองวันนี้พี่ปลาหมึกมาพบกับเด็กๆด้วยพี่บอกว่าอยากเจอเด็กๆมากๆเลย ครูเจนก็เลยพาพี่ปลาหมึกมาพบกับเด็กๆด้วยนะคะอ้าวแล้ววันนี้ครูเจนมาทำอะไรนะ ใครรู้บ้าง ค่ะวันนี้นะคะเด็กๆเรามาพบกันอีกแล้วเป็นครั้งที่2แล้วใช่ไหมคะเด็กๆครูเจนจะมาสอนเด็กๆในหน่วยประถมนิเทศนั่นเอง หน่วยประถมนิเทศเรียนเกี่ยวกับอะไร ก็จะเรียนเกี่ยวกับโรงเรียนของเรานะคะเด็กๆจะได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับโรงเรียนของเราแล้วก็ ห้องเรียนของเรารวมถึงสถานที่ต่างๆในโรงเรียนเลย เดี๋ยวเราจะได้ไปเดินชมในวันที่เปิดเรียนมาเจอกันนะคะ เอ๊ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าบทเรียนครูเจนมีเพลงมาฝากเด็กๆด้วย พร้อมทั้งท่าทางประกอบด้วยนะคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมร้องตามแล้วก็ทำท่าทางประกอบไปด้วยนะคะทำได้ไหมคะเด็กๆทำได้หรือเปล่านะ โอเคค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กพร้อมจะเรียนรู้ในหน่วยปฐมนิเทศแล้ว ไปกันเลย
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆเด็กๆทำท่าประกอบและร้องเพลงไปด้วยหรือเปล่าคะ เพลงโรงเรียนของเราน่าอยู่ไม่ยากเลยใช่ไหมคะบางคนเคยร้องแล้วแน่ๆเลยถ้าเราฟังเพลงเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเข้าบทเรียนกันแล้วนะคะ พี่ปลาหมึกกับครูเจนก็จะไปสอนเด็กๆแล้วไปเลยค่ะ
สัปดาห์ที่1นะคะ เราจะเรียนกันในหน่วยปฐมนิเทศค่ะ เราจะเรียนกันทั้งหมด 5 เรื่องนะคะ 5 วัน เรื่องที่1คือ ชื่อโรงเรียน เรื่องที่2 ชื่อครูประจำชั้นและชื่อครูพี่เลี้ยง เรื่องที่3 ชื่อชั้นเรียนและสถานที่ตั้ง รวมไปถึงสถานที่สำคัญต่างๆในโรงเรียนนะคะ เรื่องที่4มุมและของใช้ในห้องเรียนรวมถึงการเก็บรักษา เรื่องที่ 5 การปฏิบัติตนในชั้นเรียนแบบ New Normal นี่นะคะ คือแบบใหม่ก็คือมันเป็นในช่วงที่มันเป็นโควิดใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีการปรับตัวต่างๆนะคะเด็กๆ ต่อไปเรามาเริ่มกันเรื่องที่1เลยนะคะ คือชื่อโรงเรียนนั่นเอง หลายคนทราบแล้วใช่ไหมคะ บางคนรู้แล้วแหละว่าโรงเรียนเราชื่ออะไร แต่วันนี้ครูเจนจะมาย้ำซ้ำทวนให้อีกรอบนึงนะคะ รวมทั้งเป็นชื่อเต็มของโรงเรียนเราด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ภาพแรกคือ ภาพป้ายโรงเรียนของเราใช่ไหมคะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าป้ายนี้อยู่ตรงไหนของโรงเรียนเรา ใช่แล้วค่ะ ทางเข้าเลยใช่ไหมคะ พอเราเดินเข้ามา เราก็จะเห็นป้ายโรงเรียนของเราเลยนะคะ เด็กๆอันนี้ก็จะเป็นบริเวณภายในโรงเรียนนะคะ เป็น สนามหญ้านะคะ เอาไว้ให้เด็กวิ่งเล่นออกกำลังกายนะคะ ชื่อโรงเรียนนะคะ โรงเรียนวัดบึงทองหลางพิทักษ์วิทยาคารนะคะ เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ โรงเรียนวัดบึงทองหลางพิทักษ์วิทยาคาร โรงเรียนเรานะคะ ตั้งอยู่เขตบางกะปิจังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ เด็กๆเด็กๆลองพูดพร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ โรงเรียนวัดบึงทองหลางพิทักษ์วิทยาคาร เขตบางกะปิ กรุงเทพมหานคร เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะเป็นสีประจำโรงเรียนของเรานะคะไหนใครทราบบ้างคะว่ามีสีอะไรบ้างลองทายกันมานะคะว่าจะถูกหรือเปล่ามีทั้งหมด2สีนะคะสีแรกก็คือสีอะไรเอ่ยมาแล้วสีส้มนั่นเองนะคะสีส้มภาษาอังกฤษว่าพูดว่าอะไรนะไหนใครบอกครูเจนได้บ้างเอ่ย อะไรคะ orange ใช่ไหมคะถูกต้อง ต่อไปสีที่2คือมาแล้วสีเขียวนะคะเด็กๆสีเขียวภาษาอังกฤษก็คือ green เก่งมากค่ะ ต่อไปเป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของโรงเรียนนะคะเด็กๆดูจากหุ่นตุ๊กตาที่ครูมาให้ดูเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของเราคืออะไรนะใครจะตอบได้บ้างเอ่ย ค่ะเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของโรงเรียนเรานะคะก็คือยิ้มง่ายไหว้สวยค่ะ ต่อไปนะคะคือวิสัยทัศน์ของโรงเรียนเรานะคะวิสัยทัศน์ของโรงเรียนเราก็คือโรงเรียนวัดบึงทองหลางพิทักษ์วิทยาคารเป็นโรงเรียนของชุมชนก็คือชุมชนเนี่ยมีส่วนร่วมนะคะในการเข้ามาพัฒนาโรงเรียนของเราเนี่ยให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปเลยค่ะ ต่อไปค่ะ มีสิ่งแวดล้อมที่ดี ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม มีสิ่งแวดล้อมที่ดีเด็กๆก็เห็นอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าโรงเรียนเราเนี่ยคือมีอากาศที่บริสุทธิ์เพราะว่ามีต้นไม้เยอะมากๆเลยแล้วก็ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรมก็คือไม่ใช่ว่าจะเป็นเด็กเก่งอย่างเดียวแต่ก็ต้องมีรู้จักคุณธรรมจริยธรรมความชั่วความดีนะคะ ต่อไปคือ ใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้ปฏิบัติตนตามวัฒนธรรมประเพณีไทย สื่อเทคโนโลยีเนี่ยปัจจุบันสำคัญมากเลยนะคะเด็กๆก็เข้าถึงใช่ไหมคะอย่างเช่นการเรียนออนไลน์ของเราอยู่ในตอนนี้ก็คือเป็นสื่อเทคโนโลยีเช่นกันนะคะ แล้วก็เด็กๆทุกคนเนี่ยก็มีวัฒนธรรมประเพณีไทยเป็นของตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมคะอย่างเช่นการไหว้คุณครูการพูดขอโทษเพื่อนการไปวัดการทำบุญอย่างนี้ใช่ไหมคะ ค่ะต่อไปคือ มีความเป็นประชาธิปไตย ก็คืออย่างเช่นการเลือกตั้งค่ะคือเราต้องยอมรับเสียงส่วนมากเนาะไม่ใช่ว่าเราจะเอาเสียงของเราเป็นใหญ่เราต้องเคารพการตัดสินใจของทุกฝ่ายนะคะต่อไปเป็นบุคคลที่เด็กควรจะรู้จักนะคะในโรงเรียนของเราท่านแรกคือท่านผอ.ปรีดาวันอินทวิมลศรีนะคะเด็กๆลองพูดตามนะคะผอ.ปรีดาวัน อินทวิมลศรีรอบสุดท้ายพูดพร้อมกันค่ะผอ.ปรีดาวันอินทวิมลศรีเก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะจะแนะนำท่านรองนะคะรองผู้อำนวยการทั้ง4ท่าน ท่านแรกคือท่านรองเบญจมาศหานกล้าหรือเด็กเรียกว่ารองเบนนะคะ ท่านต่อไป ท่านรองเบญจวรรณหานวุฒินานนท์นะคะ หรือเด็กๆเรียกว่ารองวันนะคะ ต่อไปท่านที่3ท่านรองอรรถพลดวงจำนะคะ หรือเด็กเรียกว่ารองไก่นะคะ และท่านสุดท้าย ท่านรองพงศักดิ์พงษ์เจริญ หรือเด็กเรียกว่ารองพงนะคะ เด็กเรียบร้อยแล้วนะคะ บุคคลที่เด็กควรจะรู้จักแล้วก็ โรงเรียนของเรานะคะ ต่อไปมาดูกันบ้านนะคะ หลายคนทำแล้วใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ คนที่ยังไม่ทำนะคะ คำชี้แจงคือให้นักเรียนระบายสีภาพให้สวยงาม และฝึกเขียนชื่อโรงเรียนของตนเองนะคะ ลำดับแรกก็ให้เด็กระบายสีให้สวยงามเลย โรงเรียนของเราธงชาติระบายให้ถูกนะคะ ธงชาติไทยเป็นแบบไหนผู้ปกครองอธิบายด้วยนะคะว่ามีสีอะไรบ้างนะคะ และข้างล่าง คุณครูเจนเขียนว่าโรงเรียนของฉันชื่อโรงเรียนวัดบึงทองหลางพิทักษ์วิทยาคาร และครูเจนก็เหลือช่องว่างให้เด็กไว้ให้เด็กๆเขียนนะคะ เด็กๆก็เขียนด้วย ตัวบรรจงเลยนะคะ สวยที่สุดเลยนะคะเด็กๆและการบ้านชิ้นที่2ก็คือให้นักเรียนแนะนำชื่อตัวเองนะคะ แล้วก็ร้องและเต้นเพลงโรงเรียนของเราน่าอยู่ พร้อมทั้งถ่ายวิดีโอและส่งมาที่ไลน์กลุ่มห้องเรียนอนุบาล 2/4 ของเราเลยนะคะ สำหรับวันนี้ครูเจนต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย